โอเคครับ สวัสดีซีเทุกคนทุกท่านแล้วผมอยู่กับผมใน Mono in All Star ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเขาเรียกว่า raid ไหม เรียกว่า raid ก็ได้นะพอดี มีน้องคนหนึ่งครับผมเขาขอมาว่าพี่ครับทำคลิป solo raid ออฟลดเงิน 15%หน่อยครับ ผมไม่มี buff ไอจังครับผม เพราะว่าผมเอาไปเล่นกับพี่หรืออะไรว่าก็ไปนะพี่ก็ถามแล้วเขาบอกว่าผมมี buff แค่ตัวเออร์วินตัวเดียวครับผม พี่ก็บอกว่าพี่ก็มองเลยว่าอ่ะ น้อง ถ้าเกิดน้องอ่ะไม่มีตัวพวกเนี้ย คือไม่มีไอจัง ไม่มี speed อย่างเงี้ยมีแต่บูม่าอย่างเงี้ย ทำยังไงเฮ้ยเดี๋ยวพี่จัดให้เลยเซตนี้น้อง น้องเอาไปแค่3ตัวนี้พอแล้ว น้องอาจจะเห็นไอ้ตัวนึงมันแปลกๆแล้วโทจิหนอนนะ ก็พี่บอกแล้วว่าโทจิหนอนนะมันไปได้ทุก raid แต่น้อง เดี๋ยวพี่แนะนำตัวผมตัวแรกของผมโทจิหนอนแล้วผมพี่เอาตัวเวลหนึ่งไปละกันว่ามันได้ไหวจริงนะตัวเวลหนึ่ง พี่ใส่เวลหนึ่งไป ส่วนตัวที่สองครับผมทางด้านของมิกาสะอันนี้พี่พยายามหาแล้วนะพี่พยายามหาแล้วว่า คือหาเวลหนึ่งแล้ว พี่หาไม่ได้จริงน้องพอดีมันไม่เข้าตู้มาเลย พี่ก็รอรอรอเข้าตู้ พี่หาไม่ได้จากเวลหนึ่ง ก็คือพี่ขอแนะนำก็คือพี่ถ่ายเข้าในการคือการพี่จะไม่เอาใส่ออกไปนะคือเอาแบบว่า เป็นน้องๆหนูๆที่ เพิ่งหัดเล่นอ่ะคือแบบไม่มีออฟอะไรเลยอยากได้ออฟทุกเงินเป็นชิ้นแรกเนี่ยเดี๋ยวพี่จัดให้เลย ก็คือตัวแรกครับผมทางด้านของโทจิหนอนไม่ใส่ออฟเวลหนึ่ง ทางด้านที่สองครับผมทางด้านของมิกาสะเวล175นะอันนี้พี่ขอโทษจริงๆนะพี่เลยไม่ใส่ออฟไปด้วยเหมือนกันหรือถ้าเกิดเรามีออฟอะไรที่อยากใส่ก็ใส่ได้นะแต่พี่ไม่ใส่ตัวที่สามบูมาเวล94ก็คือ หลักหลักของ all star คือเราไม่สามารถเล่นตัวเวลหนึ่งได้เลยเนาะแล้วแต่คือเวลมันก็จะคืออัพตามที่เราอัพไหวอะอาจจะ50หรือ60หรือเกิน100มาหน่อย อย่างเหมือนช่วงแรกๆที่พี่เล่นนะพี่ก็เล่นประมาณเล่นเวล100เวล110 120ประมาณนี้ไม่ถึง175หรอกนะพี่ก็จะเอาไปแค่นี้นะ ก็คือไม่ใส่ออฟเลยเลยเอาไปแค่นี้ล้วนๆเลยไปดูนะผมเป็นยังไง let's go ออฟเล่นเงินจะอยู่ที่ IQ 70 นะน้องๆ ก็คือมันไม่100%นะ ก็คือโอกาส drop 25%นะ เท่ากับว่าน้องเล่น100เกมน้องจะได้ 25 อัน ถ้าเกิดตีกลมๆก็คือน้องเล่น4เกมน้องได้1อันอ่ะพูดง่ายๆนะครับ กดแล้วผมแต่พี่ไม่มั่นใจแล้วว่า 25 หรือ 20 ถ้าเกิด 20 น้องต้องเล่น5เกมน้องจะได้1อันประมาณเนี้ย โอกาส drop มันมีนะ โอเคครับพอดีน้องเข้าเกมมาใช่ไหมให้น้องมาเล่นตรงนี้เลย ก็คือมันจะออกตรงไหนวะไปตรงที่ขอดูก่อนไอ้มันออกตรงนี้นะ นี่มันออกจากตรงนี้นะให้เราวางบูมาแล้ววางตรงไหนก็ได้วางไปเลย อัพบูมายาวๆผมวางเว็บ3นะ โอเคอัพบูมายาวๆเลยน้อง ส่วนเอาขึ้นเนี่ยน้องจะเอาตัวโทจิหนอนหรือทางด้านของมิกาสะขึ้นไหลก็ได้แล้วแต่เราเลยแต่พี่เอาโทจิหนอนเพราะว่า เพราะว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันอยากเอาเฉยแหละ <laughs> โอเค น้องก็กดอัพเงินรัวๆผมวางตัวเว็บ3อัพไปรัวๆเลย โอเคแล้วมายืนรอนี่ครับผมแต่ว่าที่เราเดินมาแล้วก็ไม่ต้องกดออกแล้วแล้วก็กด buff ไปเรื่อยๆวางตัว wave 3อ้าว wave 3ให้วางโทจิหน่อยครับผมตัวนี้หนึ่งตัวผมวางไปเลยจากนั้นให้เรารีบวิ่ง ไปวางโทจิหนอนข้างหน้าครับตัวหนึ่ง อย่างนี้วางประมาณตรงนี้วางไปเลย ตังเหลือก็ฮาบูมา โอเคจากนั้นตังเหลือก็ผมวางมิกาสะเพิ่มหนึ่งตัวผมตรงนี้เลย ตังเหลือก็อัพบูมา โอเคก็จะประมาณนี้แหละ โอเคพอตังมีโอเค wave 5ครับผมตังมีแล้วก็อัพ มาแล้วของโทจิหน่อยครับผมแล้วก็อัพบูมาเพิ่ม 1,600ได้ไหม1,600ได้อยู่ โอเค1,600ได้ wave ที่6ครับผมก็อัพโทจิหน่อยเพิ่มตัวหนึ่งขั้นหนึ่งครับผม จากนั้นก็อัพไปครับผม อัพบูมายาวๆครับผม จากนั้นแล้วก็วางโทจิหน่อยเพิ่มหนึ่งตัวแหละ wave 6ก็วางโทจิหน่อยเพิ่มตัวตั้งร้านตัวหนึ่ง อัพหนึ่งขั้นด้วยโอเค wave 7ก็อัพบูมา แล้วก็อัพบูมาไปยาวๆไอตัวแอร์อากาศเดี๋ยวไม่ตัวแอร์อากาศเดี๋ยวน้องไม่ต้องสนใจเลยน้องปล่อยไปเลย ปล่อยไว้ก่อน ไม่ได้ตึงไอตัวพวกเนี้ย อัพไปเรื่อยๆเลย ก็อัพไปเรื่อยๆเลยเราไม่ต้องไปสนใจตัวอากาศนะไม่ต้องสนใจเลยน้อง ชิลหยุดละโอเคตังเหลือแล้วก็มิกาสะเพิ่มไว้เลยเนาะ เอามิกาสะเพิ่มแล้วก็อัพมิกาสะอย่างละขั้นไป ตังมันเหลือ นะตังมันเหลือเนาะ คือคนมันรวยก็อย่างนี้แหละ เข้าใจได้นะน้อง นี่น้องก็อัพไปเรื่อยๆเลยแหละ เห็นไหมอากาศก็ปล่อยมันไป มันค่อยจะเข้าบ้านแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยทำใหม่เดี๋ยวพี่บอกสูตรน้อง จริงน้องก็จะรู้เลยแหละก็แค่กด skill โทจิหนอนเท่านั้นแหละ wave 13อะ wave 13ละโอเค พอเสร็จจากนี้ใช่ไหมเราอ่ะ โอเคตังมีละอัพเลย อัพโทจิหนอนเลยเนี่ยแล้วก็มาดูนี่ว่ามันจะเข้าบ้านตอนไหน เข้าบ้านยังจะเข้าบ้านยัง เอาใกล้ๆเข้าบ้านเลยแล้วกดเลย เนี่ยกดเลยแค่นี้ ก็แค่เนี้ยโอ้โห3ตัวชิวจัดอ่ะ มีตัวหลุดออกมาอีกไม่เป็นไร รอนี่ไป ก็คือ รอให้มันพี skill ไปแหละ มันบีบอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าเกิดเมื่อกี้เรากดช้าเอานิดนึงอ่ะไอตัวแอร์อากาศนี่มันก็จะตายเหมือนกันแหละแต่พี่กดเร็วไปหน่อยนึง แต่ไม่เป็นไร มันชิวแหละน้อง ชิวอยู่แล้วเนาะตังค์ที่เหลือก็ลงมิกาซงมิกาสะลง อะไรไปเรื่อยๆอะลงไป ลงไป เออ ตังค์มันเหลืออยู่ละ เนี่ยไอ้เจ้าจีหนอนมันก็จะรีอีกละ นี่ขนาดรอโทจีหนอนเนี่ย แล้วพวกนี้เพิ่งจะตายนะ แล้วก็รอแล้ว ไม่ต้องรอด้วยนี่ คือบอสตายคือจบเลยได้ตัวเลย ใช่ไหมโอเคแค่นั้นล่ะ เออง่ายๆอ่ะ3ตัวเดี๋ยวน้องชิวละเลทเนี่ยมันได้ตรงไหนวะเองไม่มีไอจังพี่ก็ไม่เห็นเอาไอจังมาเลย มีบูมาพี่ก็ใช้แค่บูมาเนาะ มิกาสะนี่น้องก็หาจาก5ดาวได้แล้วตัวที่ใช้อัพมิกาสะก็อีโวมิกาสะก็เป็นตัวจากโลกหนึ่ง story โลกหนึ่งอ่ะไอยักษ์อ่ะ โทจีนหนอนก็ตามที่พี่บอกอ่ะคือน้องซื้อไว้ก็ได้15 บาท จริงๆถ้าเกิดน้องทันตัวโค้ดนี่น้อง ก็ไม่ต้องนะแต่พี่ว่าน้องๆบางทีน้องน้องหิวเงินไงน้องอาจจะเอาไปเทรดหมดละ เอาไปเทรดเอาไปขายหมดแล้ว จริงๆน้องไม่ต้องหิวเงินตัวเนี้ย ก็จบแล้วนะสำหรับเรท ออฟลดเงิน 15% พี่จะสอนแล้วน้องแค่นั้นแหละ ก็อยากให้พี่สอนอะไรอยากให้พี่ทำอะไรคอมเมนต์ไว้ถ้าเกิดพี่ทำได้พี่ทำเอง แค่นั้นแหละไปบ๊ายบายจุ๊บๆว่ะ